สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำอาหารเหนืออีกแล้วนะคะ จอผักกาดเนาะนี่ไง จอผักกาดผักกาดถูกมากเลย นี่ซื้อมาได้สามวันแล้วนะคะ ดูมัดสิบบาท มัดใหญ่มากเลย เขาบอกเอาไปสามมัดเลยยี่ไอ้ยี่สิบบาทดูสิ สองมัดสามมัดอันนี้ เอาแกงไปหนึ่งมื้อแล้วนะ ครึ่งมัดเนี่ย ผักชีก็มัดละห้าบาท สามมัดสิบบาท ดู เยอะมากเลย เอาให้ดูไม่ใช่ว่าจะเอาจอหมดนะคะ จอใส่กระดูกหมูค่ะนะคะ เครื่องแกงของเราก็จะมีแค่นี้แหละค่ะนะคะ ใส่กระดูกหมูใส่ปลาร้า กะปิ ผงนัวผงปรุงรส หอมกระเทียม เราจะใส่มะขามมะขามสดนะคะเราเราต้มไว้แล้วค่ะนี่ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะเวลาเราจะเอาใส่แกงเราก็เอามาใส่เลยค่ะ นะคะ จะต้มไว้เนาะช่วงนี้มะขามออกเยอะเลยเดี๋ยวจะซื้อมาต้มไว้อีกเนาะ ไว้ใส่จอผักกาดอร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวขอเด็ดผักแล้วก็ ต้มกระดูกหมูก่อนนะคะ ยอดอ้วนมากเลยเห็นไหมเนี่ย ดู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  ยอดอ้วนๆทั้งนั้นเลย ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกเนี่ย ต้นมันใหญ่กว่านิ้วโป้งอีก เดี๋ยวจะเด็ดก่อนนะคะ หม้อเดือดแล้วนะคะเราจะใส่ผักแล้วนะคะ ยังไม่ได้ใช้ขากล้องนะคะ ดูว่าผักเยอะนะคะแต่ไม่เยอะหรอกเพราะว่าเดี๋ยวโดนน้ำร้อนก็ยุบหมดเลยเนาะ เดี๋ยวเราสักแป๊บเราจะใส่ปลาร้าใส่กะปินะคะ แล้วก็ใส่ หอมค่ะหอมกระเทียมนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ จะใส่ปลาร้าแล้วนะคะ ตักได้หรือเปล่าเนี่ยใช้มือเดียวเนาะ เราจะใส่ หอมกับกระเทียมแล้วนะคะ แล้วก็ ปลาร้าค่ะกะปินะคะ นี่ค่ะ มะขามเราจะใส่ทีหลังนะคะ รอให้ผักเปื่อยก่อนเนาะ ถ้าเราใส่มะขามก่อนมันเปรี้ยวแล้วก็ผักจะไม่เปื่อยนะ น้ำ น้ำมะขาม น้ำเปรี้ยวๆมันจะรัดผักไว้เนาะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ไม่ใช้ขากล้องนะคะ ผงนัวค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย เหลือสุดท้ายก็ น้ำมะขามค่ะ กับผงไอ้กับ ผักชีต้นหอมนะคะ ค่ะ ผักเราเปื่อยแล้วค่ะ จะใส่น้ำมะขามแล้วนะคะ ใส่ไปชิมไปนะคะ นี่น้ำมันจะขาวนะคะ ถ้าใส่มะขามสด ถ้าน้ำมะขามเปียกมันก็จะแดงเนาะ มันก็จะออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะ แต่ถ้ามะขามสดเนี่ยมันน้ำมันจะขาวเนาะ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ เปรี้ยวไหม อีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนนะคะ ให้เหลืองๆก่อนนะคะ สุกแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ ใส่กระเทียมเจียวนะคะ นี่ค่ะ ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ ผักชีต้นหอมค่ะ คลิปนี้ไม่มีไม่มีตั้งขากล้องนะคะ ใช้มือตลอดค่ะ มือจับกล้องไว้ตลอดเนาะ เดี๋ยวเราจะมา ทอดพริกกันก่อนเนาะ เมื่อกี้ลืมบอกไปมีพริกด้วยนะคะ พริก พริกแห้งค่ะ เดี๋ยวจะทอดนะคะ เอาไว้เอากินกับเนาะ เสร็จแล้วนะคะ จอผักกาดอาหารเหนือ นะคะ ใส่ กระดูกหมูค่ะ จอผักกาดนี่มีหลายสูตรนะคะ บางครั้งคุณยายก็ใส่ น้ำอ้อยด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ ถั่วเน่านะคะ ถั่วเน่าแผ่นนะคะ แต่พอดีอันนี้คนคนป่วยกินเนาะ ก็เลยไม่ได้ใส่เนาะ พริกก็เหมือนกันค่ะ พริกนี่บางคนเขาก็ทอดเสร็จแล้วก็เอาโรยเลยนะคะ โรยโรยหน้าแกงเลยเนาะ แต่นี่ไม่ทำค่ะ เพราะว่าคนป่วยกินเด็กกินนะคะ นี่ค่ะพริกทอดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะเอากลับนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อย อร่อยมากค่ะ น้ำนัวมากเลยนี่เห็นไหม ถ้าน้ำมะขามมะขามสดมันจะขาวนะคะ ถ้าใช้มะขามเปียกมันจะแดงเนาะ เพราะฉะนั้นหน้ามะขามสดมีเยอะเราก็ ต้มไว้นะคะ เอาแช่ไว้นะคะ แช่ช่องฟิตไว้ก็มีนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ใส่ขวดไว้กินด่วนๆเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คุณยายเหมือนเดิมนะคะ ข้อสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะไม่พลาดคลิปอาหารเหนือครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ